นี่เราก็จะประดับประดาตกแต่งเพ้นสีนะครับไอ ปราสาทผึ้งแบบสำเร็จรูปของเรานะครับ ใส่ลายเทพนมก็ตัดเองนะครับ ตัดเองผมตัดเอง ลายเทพนมลายไม้ นะครับ ตัดเองทำเอง นะครับ ก็ทำไปแบบชั่วคราว ไม่ได้ อันนี้มากมายนะครับ ก็ตัดแล้วแต่การพ่นจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการพ่นนะครับ แล้วก็ตัดแบบ อันนี้เนาะ ทีมงานพ่นก็พ่นไป เราก็ แผนก ออกแบบ พื้นผิวการพ่น นะครับขาดสีเขียวขาดสีเขียว ถ้ามีสีเขียวมันก็จะอลังการงานสร้างอยู่ นะครับ งบประมาณเรามีน้อยครับผม
ที่เหมือนแต่ว่า
อืมสีเขียวหมด
งบประมาณเรามีน้อยครับ
แต่เขาว่าหมดบ่บ่บ่ได้เขย่าเบิ่ง
แน่นอนนะ
แล้วก็ตัดแต่งลายเองครับตัดแต่งลายเองออกแบบลายเอง
สีเงินเป็นก็เขย่าเบิ่งมันก็ออก ได้เบิ่งก่อน
นะครับ ก็คอยดูตอนเสร็จนะครับ คอยดูตอนเสร็จว่าจะ เป็นแบบไหนก็เราก็จะ ค่อยพ่นไปเรื่อยๆ ตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อย แล้วแต่ว่า อืม เดี๋ยวตรงไหนโล่งๆก็จะใส่ดอกไม้ไป ตรงนี้ ใส่ดอกไม้นะครับ ปราสาทผึ้งสำเร็จรูป
ออกมา
ออก
เอ้ย
สีเขียวอ่ะ เออมีสีเขียวก็พ่นๆไป
ว่าออกจากไหนออกหน่อยหน่อยเงี้ยไหม
โอเคครับผม
ตั้งหนามัน